ถึงคุณจะไม่ชอบพี่สาวฉันยังไง คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกกันแบบนี้
นี่ยังมีหน้ามาออกรับแทนกันอีกเหรอเนี่ย เธอมันก็พวกเดียวกับพี่นั่นแหละ นี่ช่วยกันอยู่นี่ไง
ทุเรศ วันๆคิดแต่เรื่องแย่งสมบัติสินะ ถึงได้คิดว่าคนอื่นเขาต้องเหมือนคุณไปหมด
งั้นก็พิสูจน์ให้ผมเห็นซิว่าผมคิดผิดอ่ะ แต่สงสัยจะยากหน่อยนะเพราะนับตั้งแต่ ยอมแต่งงานกับผัวแก่ ส่งน้องสาวไปเกาะไข่หงแถมยังมีเรื่องอุบัติเหตุอีกโอ้โหนี่มันจะคิดเป็นเรื่องอย่างอื่นได้ยังไง ฮะ
หยุดพูดนายภพ ไป ไสหัวไปจากบ้านฉัน ในเมื่อแกด่าเมียฉันแบบนี้ ไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านฉันอีก
ท่านครับ
ไม่เป็นไรคุณประโยชน์ ไปสิ ฉันบอกให้ไปไง ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีกแล้ว
ไม่ไป
ไอ้พบ
<laughs> ไม่ไป ท่านคงลืมแล้วสิครับ ว่าที่ดินที่สร้างบ้านหลังนี้มันเป็นของแม่ผมซื้อตั้งแต่สมัยก่อนที่ยังเป็นทุ่งนาอยู่เลย ถ้าท่านอยากจะไล่ผมออกไปแล้ว ก็คงต้องแจกแจงเรื่องกรรมสิทธิ์กันหน่อยมั้ง ฮะ <laughs> เออ
มาแล้วเว้ยอย่าเข้ามา เว้ย เข้ามาทำไมฮะถอยไปเลยพวกมึงคิดจะฆ่ากูเหรอ
นั่นไงไปเร็ว
กูไม่ยอมให้พวกมึงฆ่ากูได้ง่ายๆหรอกถอยออกไป
ถ่ายเยอะๆเลยนะ ทางไหนคะ
ตายเหรอ
ว้าย
ถอยออกไป ตายใช่ไหมฮะ
ตำรวจมาแล้วถ่าย
ออกไปก่อนนะครับ อันตรายครับ ออกไปก่อนครับ
ออกไปก่อนนะครับ
ถ่ายรูปทำไมฮะจะฆ่ากูเหรอฮะฆ่ากูเหรอ
ใจเย็นๆ ไม่มีใครทำอะไรนายทั้งนั้นแหละ ปล่อยตัวประกันก่อน แล้วมาคุยกันดีกว่า
กูไม่ปล่อย ทิ้งปืนไปเลย บอกให้ทิ้งปืนเลย
โอเค โอเค
ทิ้งปืน บอกทิ้งไง
จ้ะ
เร็วเลย
วางปืน
ไม่ทิ้งกูแทงแล้วมึงเฮ้ย เฮ้ยถอยไป
เห็นไหม ฉันไม่มีปืน ไม่มีอาวุธอะไรทั้งนั้น มาเปลี่ยนตัวประกันดีกว่า จับฉันเป็นตัวประกันแทน จับตำรวจเป็นตัวประกันเนี่ย เท่จะตาย นายไม่อยากเท่บ้างเหรอ ปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปดีกว่า แล้วจับฉันไว้แทน ฉันยอมให้จับดีๆเลย ไม่สู้อะไรทั้งนั้น ถ้ามีตำรวจอยู่ด้วยเนี่ย ไม่มีใครกล้าทำอะไรนายหรอก เชื่อฉันเถอะ
เฮ้ยถ่ายทำไมฮะบอกว่าถ่ายทำไมอย่า
ใส่กุญแจมือเลย
ขัดขืนลุกขึ้น
ลุกขึ้น ลุกเอาตัวไป
ครับผมไปเดิน
ขอทางหน่อยครับป้าขอทางหน่อยขอทางหน่อยครับ
เป็นไรหรือเปล่า โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำข่าวก่อนนะ
เออ
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับฮีโร่ค่ะ
ขอบคุณครับ ต้องชมคุณกับเพื่อนด้วยแหละครับ ถ้าคุณกับเพื่อนไม่สร้างโอกาสให้ ผมก็คงช่วยคุณออกมาไม่ได้ง่ายๆแบบนี้หรอก
ต้องชมหมวดมากกว่าค่ะสู้มีดด้วยมือเปล่าโหตอนที่ยายพัดพูดถึงนะคะก็นึกว่าเป็นตำรวจไฮโซที่วันๆทำงานแต่กับพวกเอกสารอะ
นี่คุณรู้จักคุณพัดด้วยเหรอครับ ผมนึกออกแล้ว คุณพัดเคยบอกว่ามีเพื่อนเป็นนักข่าว คุณนี่เอง
<laughs> พราวค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก
ยงยุทธครับยินดีได้รู้จักเหมือนกันนะครับ
เห็นหมวดวันนี้แล้วพราวเชียร์สุดใจเลยนะคะ อย่าทำให้เรื่องของหมวดกับยายพัดเป็นแค่เรื่องคลุมถุงชนทำให้เป็นเรื่องจริงไปเลยค่ะ พราวเชียร์อยู่นะคะ เฮ้
เฮ้ครับ
นี่ค่ะดื่มฉลองกันค่ะ
ไก่แค่เขาช่วยเธอแค่นั้นอะเห็นเขาเป็นเทวดาเลยหรือไง
ใช่ ก็หมวดนั้นนะ ทั้งเก่ง หล่อ ยังรวยอีกต่างหากอะไม่ดีตรงไหนอะ
เอาข่าวของเธอไปเลยแล้วก็กลับไปได้แล้ว
ที่โกรธเนี่ย เพราะว่าอิจฉา ฟังความจริงไม่ได้ ไม่ชอบที่มีคู่แข่ง หรือว่าถูกข้อ
ไม่ใช่ทั้งนั้นแล้วนะ และฉันก็ไม่เคยคิดว่าหมวดอะไรนั่นเป็นคู่แข่งด้วย เพราะคนอย่างพัดอะนะถึงแม้จะยอมตามใจแม่ตัวเองแค่ไหนแต่ก็ไม่มีทางยอมแต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รักแน่ๆ
แล้วพี่อาร์ตรู้ได้ยังไง ว่าพัดไม่มีทางรักกับหมวด
เธอพูดแบบนี้ต้องการอะไร
หมายความว่ายังไงต้องการอะไร
ฉันจะไปรู้เธอเหรอเห็นเชียร์ซะขนาดนั้น คนเพิ่งรู้จักกันนะ ถึงแม้เขาจะช่วยเธอนิดหน่อยก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเชียร์ออกหน้าออกตาอะไรขนาดนั้นไม่ใช่เหรอ ทำไม เขาให้ผลประโยชน์อะไรเธอหรือไง
พราวไม่เคยขายเพื่อนกินนะ
ไม่ได้พูดนะร้อนตัวเองหรือเปล่า จะบอกอะไรให้นะ ถึงเธอจะเชียร์หมวดนั่นสักแค่ไหนอะแต่คนตัดสินใจก็คือพัด และพัดเขาก็ต้องรู้ดีว่าใครจริงใจกับเขามากที่สุด เธออะเอาเวลาไปทำตัวให้น่ารำคาญน้อยลงกว่านี้ดีกว่า เพื่อจะได้มีคนมาชอบเธอบ้าง จะได้ไม่ต้องมาคอยวุ่นวายเรื่องเพื่อนตัวเองแบบนี้เข้าใจไหม
น้าว่าคุณภพน่าจะรับตำแหน่งนี้นะคะ
ทำไมล่ะครับ?